ของอย่างอื่นหายเรายังไม่ได้เสียใจอะซื้อใหม่ได้แต่บูบี้มันไม่มีแล้ว เป็นของที่แม่ซื้อให้ใช่ไหม แล้วก็ มันอายุ 22 ขวบแล้วมันเหมือนเป็นเพื่อนเราอะคนไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจไง เราไม่ได้อยากจะลืมเขา
ถ้าใครช่วยประสานงานหรือว่าติดต่อ หรือช่วยเราหา น้องบูบี้ได้เราจะให้ เงินรางวัล 500,000 บาทค่ะ
ในเมื่อของที่เราลืมไว้ไม่ได้คืน แต่อยากใช้พื้นที่ตรงนี้ให้ทุกคนช่วยตามหาของรักกระแตให้หน่อยค่ะ แต่ไม่รู้จะทำยังไงต่อ ไม่รู้จะยังไงแต่อยากให้ทุกคน มาร่วมแสดงความคิดเห็นหรือแนะนำบอกแต่หน่อยค่ะ
คุณปล่อยให้เรานอนแบบนั้นได้ไง แล้วเข็มขัดเราก็ไม่ได้รัด เพราะตอนนอนเราก็ปลดเข็มขัดถูกไหม ไม่ save ผู้โดยสารเลย
อืม อืม
คุณควร treat หรือควร save เรามากกว่านี้
อืม
แล้วดันพอเราลืมของอะเราก็นึกขึ้นได้ เราก็พยายามจะอยากเข้ามาติดต่อเพื่อให้หยิบออกมาจากเครื่องให้หน่อย เพราะเรามั่นใจว่ามัน อยู่ที่ seat แน่นอน เพราะเรานอนดมนอนกอดตลอดอยู่แล้ว
อืม
ทุกคนจะรู้ว่าแต่ติดบูบี้
เขาไม่ให้เข้า
เขาไม่ให้เข้าเราไม่ว่า เขาก็พูดว่าเดี๋ยวจะเมลไปบอก Lost and Found ใช่ไหม เพราะต้อง clean เครื่องแล้วถึงจะหาให้ใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงเราก็รอได้ไม่เป็นไร
อืม
จนเราบินถึงไทย ติดต่อไปก็บอกว่าไม่เจอบ้างหาแล้วไม่พบคือแบบ
อืม อืม
ตุ๊กตาตัวไม่แบบเท่านิ้วก้อยนะ ตัวใหญ่มากแล้วมันคือทรัพย์สินของเรา ต่อให้เป็นปากกาตุ้มหูหลุดหรือถุงเท้า เพื่อนเราเป็นแอร์เขายังบอกเลยทุกสายการบินต้องเก็บให้ผู้โดยสารทุกชิ้น
อืม
แต่อันเนี้ยตุ๊กตาเราอะเขาจะเอาทิ้งเหรอ เขามีสิทธิ์ทิ้งได้ยังไง
นี่
การที่เขาจะเขาเรียกว่า action หรือตอบกลับหรืออะไรเงี้ยช้ามากการติดต่ออะไรก็แล้วแต่คือไม่ได้เลย ซึ่งแต่ไม่ประทับใจต้องพูดด้วยความรู้สึกนะว่า
อืม
เสียใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าจะหาวิธีไหน
คิดถึงบูบี้